เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
มันดูดไปเลย
นี่เห็นไหมฮะมันดูดไปแล้วนี่ ครับสวัสดีครับนี่ฮะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพามาดูดตะกอนใน ถังน้ำนะครับแต่นี้ก็จะบอก ในแทในถังอาบน้ำนะครับเพราะว่ามีมีตะกอนนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆนะครับตัวนี้นี่ ก็จะมีสายยางฮะ ก็ตีไปง่ายๆสายยางประมาณครึ่งนิ้วนะครับอันนี้ ครึ่งนิ้วแล้วก็จะมีเนี่ยฮะ มีใช้ไม้ไผ่ หรือเป็นแป๊บ พี วี ซี ก็ได้ผูกติดกับสายยางนะครับแล้วก็ อันนี้ผมจะใช้เป็นเคเบิลไทรัดนะครับ หรือเราจะใช้เป็นเชือกก็ได้ นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชม ก่อนที่จะเข้าไปดูชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะฮะ
ตะกอน
อันนี้จะเป็นตะกอนนะครับที่อยู่ในแทงน้ำนะครับเนี่ยฮะ เพราะว่าผมล้างบ่อยมาก ล้างเสร็จแล้วก็มีตะกอน นะฮะ ตะกอนดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการดูดครับการดูดวิธีที่ผมทำนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ
ที่ดูดตะกอน
ที่ดูดตะกอนนะครับไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองกระตังนะครับเราใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านครับถ้าเกิดมีนะครับถ้าเกิดไม่มีเราก็ไปซื้อสายยางมาไม่ต้องสายใหญ่นะครับสายประมาณครึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ นะฮะ ก็ผูกติดกับไม้หรือแป๊บเด็กท่อ พี วี ซี อะไรก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดกันเลยดีกว่าเนี่ยฮะ แท้งอาบน้ำที่บ้านก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ แท้งใหญ่ๆ สระ สระน้ำก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่ใหญ่เกินนะครับโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะทำการดูดน้ำขึ้นมานะครับ ดูดน้ำขึ้นมา เดี๋ยวผมทำการดูดก่อนนะครับ นี่น้ำมาแล้ว นี่ให้น้ำมันไหลแบบนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็ ทำการดูด อืม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
มันดูดไปเลย
นี่เห็นไหมฮะมันดูดไปแล้วนี่ง่ายๆนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็ ไล่ๆไปนะครับตรงไหนที่มีตะกอนเราก็ไล่ดูดเข้าไปครับ นะฮะ นะฮะ ทำง่ายๆครับหรือเอาไปทำเป็น ดูดขี้ปลาในตู้ปลาก็ได้นะฮะ อาจจะเสียน้ำประมาณนิดหน่อยหรือท่านผู้ชมจะเอาน้ำมาใส่กระแป๋งแล้วก็มากรองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เอาน้ำกลับมาใช้ใหม่ก็ได้
ดีไหมนนท์
เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย
ดูดเข้าไปแล้ว
นะฮะจะดูดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะ ง่ายมากไหมฮะ ง่ายนะครับเนี่ย
ดี
เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับง่ายมาก นะฮะ เราก็ไล่ๆดูดเข้าไปฮะ นะฮะตรงนั้นก็จะมีดำๆนะฮะแล้วก็ดูดเข้าไปนะเห็นไหมฮะ นะฮะ อืม ง่ายมากๆเลย น้ำก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ร่วง
ลง
นะฮะ โอเคนะครับ น้องนนท์จะลองดูดไหม
ลองดู
อ่ะ นะฮะเดี๋ยวเรามีผู้ช่วยนะครับ ดูดตรงที่ดำๆอ่ะ เออดูดไปเลยนั่นแหละ อืม ดูดดูดให้ถึงพื้นอ่ะตรงที่เป็นดำๆอ่ะ อ่ะตรงนู้นอ่ะ มุมมุมตรงนู้นนะครับ อืม แล้วก็ลากถอยหลังมานั่นน่ะดำๆอยู่เนี่ย นะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็อาจจะมีหลงเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดูดอ่ะ พอเวลาเราตักน้ำอาบเนี่ย มันจะฟุ้งขึ้นมา เราก็จะตักตะกอนอาบไปด้วยนะครับแต่นี้มันก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนน้อย ส่วนน้อยนะครับ โอเค โอเคนะครับเนี่ยฮะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม อุปกรณ์ผมก็ทำแบบ ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ใช้สายยางก็อย่างที่บอกไปตอนต้นต้นคลิปแล้วนะครับ นะฮะ ก็โอเคนะครับเราไม่ต้องไปเสียตังค์ เครื่องละพันกว่าบาท สองสามพันอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะบอก การ ทำตัวดูดแบบง่ายๆนะครับ ตัวดูดตะกอนหรือตัวดูดนี้ก็ สามารถนำไปดูดขี้ปลาในตู้ปลาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปถ่ายน้ำบ่อยนะครับ โอเค ถ้าท่านผู้ชม ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิป วี โอ นี้นะครับ ผมช่องพี่ณัฐจ๋าก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย